สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC ทุกท่านนะฮะ กลับมาเจอผมอีกแล้วนะครับ มะยูสคาร์นั่นเองนะ แน่นอนที่สุดมาเจอผมก็จะเจอรถเข้าใหม่นะฮะ วันนี้ก็มีรถกระบะนะครับ All New มาแนะนำเพื่อนๆอีกหนึ่งคันนะฮะ ตัวนี้ เป็นตัวรุ่นพิเศษด้วยนะฮะ เป็นตัว Isuzu นะครับ D-Max 1.9 X Series Double Cab นะครับนะปี 2019 นะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยด้วย แล้วก็ได้เป็นรุ่นพิเศษนะครับนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะตัวรถสวยนะเป็นสีขาวมุกนะครับนะปี 2019 เลขไมล์50,000 กว่าโลนะฮะใครที่สนใจสามารถติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 0843848404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ก็ได้นะฮะนะหรือว่าจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับก็เข้ามาได้ที่นะครับเสรีไทย 70 หน้าปากซอยเลยเปิดทุกวันเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะฮะสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถ นะติดต่อ add ไลน์มาดูรูปรถรายละเอียดต่างๆได้นะครับอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดนะครับของเจ้าตัว X Series คันนี้รบกวนนะฮะพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อย เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดทั้งภายนอกแล้วก็ภายในของคันนี้นะฮะตามมาครับผม นะครับเพื่อนๆอย่างคันนี้นะที่บอกต้นคลิปนะฮะว่าเป็นรถเข้าใหม่นะครับกระบะ4ประตูยกสูงนะครับปี 2019 นั่นเองนะครับเป็นตัว 1.9 X Series Double Cab นะครับนะปี 2019 ไมล์50,000 กว่าโลนะฮะเสนอราคาขายอยู่ที่ 565,000 บาทนะครับนะตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับนะสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย แล้วก็เป็นรุ่นพิเศษด้วยนะครับมาพร้อมล้อแม็กนะฮะลายเวลนะครับสี่ล้อนะครับสวยๆนะครับตัวเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 150 แรงม้านะครับนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะฮะแบบนี้เลย เห็นไหมนะครับกระจังหน้านะฮะตัวนี้เนื่องจากเป็นรุ่นพิเศษนะกระจังหน้าจะเป็นสีเทานะครับแล้วก็จะมีตัวนะครับสีแดงขั้นนะครับเพื่อความสวยงามของตัวรถแล้วก็ดูหล่อดูสปอร์ตยิ่งขึ้นมีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับนะตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเพื่อนนะครับการันตีบอดี้โครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับในส่วนตัวป้ายทะเบียนนะครับเดี๋ยวเราสลับป้ายเป็นป้ายกรุงเทพนะครับนะ เห็นไหมบอดี้โครงสร้างต่างคมสันสวยๆเลยรถบางๆนะครับ นะล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กลายเวลนะฮะขอบ 18 นะครับ มีตัวคาลิเปอร์ Brembo ติดมาให้สีน้ำเงินนะฮะ นี่เลยนะครับส่วนตัวยางนะคันนี้ ได้เป็นยาง ปีอะไรเอ่ยไม่มีบอกด้วยนะครับผม นะเป็นล้อแม็กขอบ18นั่นเองนะฮะในส่วนตัวยางก็จะเป็นยางซิ่งแล้วกันนะฮะเรียกแบบง่ายๆนะช่วงลงช่วงล่างต่างนะครับไม่มีจมน้ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับผมบันไดข้างจะเป็นบันไดข้าง นะครับสเปคเดิมโรงงานนะฮะดูหล่อๆแบบนี้เลยนะครับโลโก้ไฮไรเดอร์จะเป็นโลโก้สีแดงแบบนี้นะฮะเหมือนโลโก้อิซูซุเลยนะครับผม กระจกนะครับสีเดียวกับตัวรถหูช้างเป็นสีดำด้านมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับ นะตัวกระบะจะมี roll bar มาให้นะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับเบ้าเปิดเป็นสีโครเมียมนะฮะเสาบีดำด้านนะครับภายในก็จะมีโลโก้นะฮะตัว X ตรงนี้นะครับนะ เป็นตัว สีดำเป็น no black นะครับเบ้าเปิดด้านในจะเป็นสีโครเมียมนะฮะหุ้มด้วยกับหนังสีดำเดินด้ายด้ายแดงนะฮะเพิ่มความสวยงามของตัวรถนะครับ นะประตู ต่างๆนะครับเดิมๆนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะครับเพื่อน นะฮะ mark โรงงานต่างๆอยู่ครบเห็นไหม นะครับตัวน็อตนะครับด้านหน้านะครับไม่มีขยับนะตัวนี้ก็จะมีนะ cool box มาให้นะครับตรงนี้ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะฮะคู่มือต่างๆอยู่ครบเลยนะครับนะ dashboard ก็จะเป็นสีพลาสติกนะครับผม นะมีกล้องด้านหน้ามาให้เรียบร้อยเกียร์ธรรมดา6 speed แอร์ manual นะครับมีกล้องถอยหลังนะฮะจอแบบ touch screen นะฮะ DVD นะครับ นี่เลยเบาะนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับมีปักโลโก้ X Series มาให้นะฮะในส่วนของตัวเบาะก็สวยๆนะตัวนี้ก็จะมีลำโพง light surround มาให้เรียบร้อยนะครับเพดานจะเป็นสีดำนะครับ อ่ะมาดูด้านหลังนะฮะ ตัวประตูข้างๆต่างๆนะครับ ผมสารต่างๆนะครับเดิมๆเลยนะฮะ นะตัวรถก็ จะเป็นปี 2019 แท้นะฮะ นี่ 19 แท้เลย นะครับ เป็น 19 แท้เลยนะฮะเพื่อนนะครับเบาะเบิดต่างๆสวยๆนะครับ นะสามารถชาร์จแบตได้ด้านหลังนะครับ นี่นะฮะพวงมาลัย multi นะครับยังไม่มี cruise control นะตัวนี้ อ่ะ นะฮะด้านหลังก็ roll bar นะครับ roll bar จากโรงงานนะครับ นี่ roll bar จากโรงงานนะครับ นะคัสซุงคัสซีต่างๆนะครับเดิมๆนะรถบางๆ ไฟท้ายนะครับไม่มีแตกลายงานนะฮะ LED มีกล้องถอยหลังกันชนหลังสวยๆเลย นะฮะช่วงลงช่วงล่าง นะครับได้เดิมหมดเลยนะครับยางไหลมีมาให้นะฮะ ถอดเก็บไว้อยู่นะครับนะนี่ liner ต่างๆนะครับแทบไม่มีริ้วรอย นะครับ นี่เลย นะฮะใครสนใจนะฮะติดต่อมาได้เลยนะฮะ 084-384-8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะที่เสรีไทย70มีนบุรีกรุงเทพนะครับเปิดบริการทุกวันเลยเวลา9โมงถึง6โมงเย็นนะฮะกุญแจจะได้เป็นกุญแจ keyless แบบนี้ นะครับนะ นี่นะครับเบาะสวยๆเลยนะครับน็อตเนอร์ต่างๆไม่มีขยับนะฮะ นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้า นะครับ push start ด้วยนะฮะคันนี้ได้เป็น push start ด้วย นี่นะฮะนะมีกล้องถอยหลังมาให้ นะมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ ต่างสวยๆเลยนะฮะ นะเลขไมล์56,000นะครับ56,000นะครับ นี่เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับเพื่อน ดูห้องเครื่องกันตัวเครื่องดีเซลนะฮะ 1.9 นะครับ ดีเซล 1.9 โห นะครับนะน็อตเดิร์ต่างๆไม่มีขยับเลย เบรก ABS นะครับ แก้มด้านข้างน็อตต่างๆนะครับนะ เม็ดอาร์ตรอยสปอร์ตต่างๆเดิมๆนะครับผมนะห้องเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลย นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง RZ4E นะครับนะตัวโมเดล TSR 87 นะครับ สวยๆเลยนะฮะ นี่นะครับก็ถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกับตัว All New นะครับ D-Max 1.9 X Series Double Cab เกียร์ธรรมดาปี 2019 ไว้นะครับพิจารณาดูนะครับเลขไมล์50,000นะครับนะฝากด้วยละกันก่อนจะการลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมะยุสคานะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเวลาเดิมนะครับสวัสดีครับ